สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ LikeHeaven นะคะ วันนี้เราเข้ามา service บริการหลังการขายนะคะ บ้านคุณสุมิตามหาสารคามนะคะ ลูกค้าเก่าของเราอีกหนึ่งท่านค่ะ สระนี้เป็นระบบ overflow นะคะ ความกว้างของเราจะอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ ความยาวของเราจะอยู่ที่ 9 เมตรนะคะพามาดูหน้าน้ำล้นสวยๆของเรานะคะ ปูด้วยหินจิ๊กซอว์สีขาว สวยงามแบบนี้เลยนะคะ โรยหินรางน้ำสีฟ้าเทานะคะ นี่ น้ำก็จะเป็นโทนออกเขียวมรกตแบบนี้เลยนะคะ พามาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับเด็กเล่นนะคะ แล้วก็จะมีหัวเจ็ตสปาสามหัวแรงๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงสระเด็กนะคะพอมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นบันไดโค้งมนแบบนี้นะคะสำหรับเดินลงสระลึกนะคะสามขั้นแบบนี้เลยนะคะสระนี้ลึกเมตร30นะคะ นี่แล้วก็จะมีราวสแตนเลสนะคะ ไว้จับสำหรับเดินลงสระลึกนะคะ นี่ ส่วนไฟในสระของเรามีทั้งหมด 4 ดวงนะคะ เป็นไฟสระสีขาวนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะเรามีครบเครื่องครบวงจรนะคะ จบในที่นี่ที่เดียวคือเราเท่านั้นค่ะม่านน้ำดีไซน์และ LikeHeaven คิดจะสร้างสระคิดถึงเราเลยนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ